คันนี้ไม่ได้เปิดตัววันนี้ และยังไม่ได้เปิดตัวด้วยซ้ำคือแบบว่าทุกคนจะเห็นที่นี่ที่แรกและที่เดียวก่อนเพื่อนเลย ก็คือคันนี้แล้วรายละเอียดยังมีไม่เยอะ แต่รู้ว่าคันนี้คือเป็นไฟฟ้าล้วนไฟฟ้า 100%สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจอก็อยู่ที่งาน Motor Expo 2023 นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จะบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่ได้มาปีนี้ คนเยอะมาก เยอะเหมือนเดิม แล้วจะบอกว่าปีนี้ไฟฟ้าเข้ามาเนาะ นวัตกรรมใหม่มาเยอะมาก ๆ จอยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศกัน แล้วก็จะพาไปดูรถที่จอยชอบด้วย จอยก็เล็งไว้แล้วหลายคันแล้วไปะไปดูกัน ตอนนี้จอยก็อยู่ที่บูธ Maserati นะคะ เขาก็มีรถนวัตกรรมใหม่ที่มาเปิดตัววันนี้ที่งาน Motor Expo เลยก็คือตัวข้างหลังตัวนี้เอง สวยมากแล้วเป็นสีพิเศษด้วย
สิ่งที่เปลี่ยนใหม่เลยสำหรับ Maserati ในรุ่นนี้เนี่ยก็คือเกียร์เนี่ยหัวเกียร์จะไม่มีแล้ว คันนี้จะเป็นเกียร์กดแทน
เกียร์กดแทน
ใช่จะเป็นกดเอาเลือกเขาเรียกเกียร์ selector ก็คือจะถอยจะวิ่งก็คือกดเอา
ได้ อ๋อ
ใช่ครับครับผม
แล้วระบบเสียงระบบลำโพงนี่
ระบบเสียงลำโพงเนี่ยก็เป็นครั้งแรกอีก
อีกแล้วโอ๊ย
นะฮะใช่เพราะว่าถ้าเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านี้ของ Maserati ทั้งหมดเนี่ยเราจะทำกับ Harman Kardon แล้วก็ Bowers and Wilkins แต่พอมาคันนี้เนี่ยเราบอกว่าโอเคคอนเซปต์เลยคือต้องการให้เป็น
อ๋อ ค่ะ
all made in Italy
อืม
เราก็เลยเฟ้นหาลำโพงที่ดีที่สุดของอิตาลีก็คือ Sonus Faber
ว้าว
Sonus Faber เนี่ยเขาทำลำโพงบ้านลำโพง home theater มาก่อน
แล้วมอบมาอยู่ในคันนี้เลย
นะฮะ ถูกต้องลำโพงบ้านลำโพง home theater ที่เป็นของ Sonos เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ย
ค่ะ
ถูกๆเลยก็มีเป็นล้าน
ว้าว
ใช่ฮะแต่ว่าพอมาอยู่ในเจ้าคัน Grecale คันนี้เนี่ย option หลักแสน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะกดเลือกเป็น option ได้ Sonus Faber เลือกได้
อุ๊ย
14 ลำโพงกับ 21 ลำโพง
ค่ะ
ใช่ครับผม
ก็คือรวมอยู่ในคันนี้คันเดียวครบทุกอย่างทั้งความบันเทิงความรวดเร็ว
ใช่ใช่ความบันเทิงทุกอย่างถูกต้อง
แล้วก็ safety ล่ะคะตรงนี้
ฮะเรื่องของ safety เรา Euro NCAP 5 อยู่แล้วตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวก Airbag เราเป็น Curtain ทั้งหมด
อ
ตรงนี้ก็
ืม
ปลอดภัยแน่นอน
โอเค
นะครับเรื่องการขับขี่สนุกนะฮะคล่องตัว
<chuckles> สนุกแน่นอน <chuckles>
ใช่ใช่ใช่แล้วก็กลุ่ม Grecale เนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าแปลกใจตรงที่ว่าตอนหลังมามีสุภาพสตรีมาซื้อ Maserati
เยอะ
เพิ่มมากขึ้นใช่ครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่าพอมาขับแล้วเนี่ยมันให้ความ daily use มาก ๆให้ความอเนกประสงค์เวลาจะใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่
อืม
SUV มันก็จะใช้งานอเนกประสงค์กว่ารถสปอร์ต
ค่ะ
แต่คันนี้ยังสามารถจอดโซนซูเปอร์คาร์ได้อีกเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงสายช้อปปิ้งที่แบบว่าไปถึงปุ๊บขี้เกียจหาที่จอด
อ๋อ ค่ะ ได้ที่จอดรถเลยอืม
จอดโซนซูเปอร์คาร์มาถึงเปิดฝาท้ายโยนของเข้าไปได้เลยใช่ครับผม
<chuckles> พรีเมียมสุด ๆ ไปเลย
ใช่ใช่
เรียกว่าสีอะไรนะคะ
สี Bianco Estro ครับ สี Bianco Estro ก็คือจะเป็นสีขาว
Bianco Estro
ปนกับสีบลอนด์เงิน
อ๋อ
หน่อยๆครับผม
ก็จะเป็นสีหายาก
ใช่ใช่ใช่
นี่คือแบบว่า Limited Edition มาก
ใช่ครับใช่ครับ
คันนี้ แล้วในรุ่นนี้ก็คือมีกี่สีคะ
รุ่นนี้เนี่ยจริงๆสีเนี่ยเลือกได้สีหลักจริงๆก็คืออยู่ทั้งหมด5สี
อืม
ก็จะมีสีขาวสีนี้นะครับแล้วก็สีเทา
ค่ะ ค่ะ
สีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีดำ
ค่ะ อีก
5สีแต่ถ้าบอกว่า5สีนี้มันธรรมดาเกินไปเรามีเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
division พิเศษ
ผสมสีเองได้
นะครับผสมสีเองได้ใช่ครับก็เลยก็จะเรียกว่าเป็นเขาเรียก
ว้า ว
Fuori Series
ค่ะ
Fuori Series เนี่ยเป็น division พิเศษที่สามารถจะผสมสีพิเศษให้กับลูกค้าที่อยากจะได้ความแตกต่างหรือมีสีที่เขามี
ค่ะ อืม
template ไว้อยู่แล้วแหละลองไปเลือกเพิ่มเติมได้พวกนั้น
ค่ะ
สีเขียวสีอะไรก็คือ
แล้วแต่จะจินตนาการได้หมดเลย
แล้วแต่ ใช่ใช่ใช่จะสีประหลงประหลอด
<laughs>
จะเป็นสีด้านสีอะไรพวกนี้ได้หมดเลยตรงนั้นใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ได้หมดเลย หรูหราได้ตามใจ แล้วก็
ใช่ใช่
สุดท้ายแล้วอีกครั้งค่ะ
ครับผม
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับราคานะครับสำหรับตัว Grecale GT นะครับเริ่มต้น 6,490,000 บาทครับผม
คันนี้ไม่ได้เปิดตัววันนี้ และยังไม่ได้เปิดตัวด้วยซ้ำ คือแบบว่าทุกคนจะเห็นที่นี่ที่แรกและที่เดียวก่อนเพื่อนเลย ก็คือคันนี้ แล้วรายละเอียดยังมีไม่เยอะ แต่รู้ว่าคันนี้คือเป็นไฟฟ้าล้วน ไฟฟ้า 100% คือพวงมาลัยเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ คือจอยยังไม่เห็น MG รุ่นไหนที่ทำออกมาเป็นแบบ ดีไซน์แบบเนี้ย แล้วดูสิทุกคนแบบว่าแผงคอนโซลทุกอย่าง คือแบบว่า ล้ำมาก ไฮเทคเหมือนกันนะเนี่ย
ค่าย MG นะคะก็มีเปิดตัวรุ่นนี้ค่ะ IMLS 6 ค่ะ เป็นรถคูเป้ SUV ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบซิลิคอนคาร์ไบด์ค่ะ แล้วก็สามารถวิ่งได้ 200 กิโลเมตร หลังชาร์จไฟไปแค่ 5 นาทีนะคะ จะบอกว่าคันนี้สร้างสถิติยอดจองล่วงหน้ากว่า 6,000 คันภายในเวลาแค่ 8 ชั่วโมงค่ะ ปังมากๆ แล้วจะบอกว่าดีไซน์ข้างในอะนะ เป็นรถที่ดูล้ำสมัยมาก คือจะบอกว่าใหม่สำหรับ MG ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยเห็น MG ผลิตรถดีไซน์แบบนี้ออกมาเลย แต่ได้ยินว่าคันนี้เป็นการร่วมมือของหลายๆฝั่งด้วยกันกับทาง MG ที่ทำให้คลอดเป็นรุ่นนี้ออกมาค่ะ
จะเดินผ่านมาจะเห็นรถคันนี้ รู้สึกว่าแบบจึ้งมาก รู้สึกเตะตามาก
ครับ
คันนี้มีความพิเศษยังไงคะ
ครับ คันนี้นะครับจะเป็น Jeep All New Grand Cherokee นะครับ เป็น 4xE นะครับ
เดี๋ยวจอยขอถามก่อน อันดับแรกคืออันนี้เป็นระบบอะไร
เป็นระบบไฮบริดครับ เป็น Plug-in Hybrid
โอ้ เป็นจี๊ป Plug-in Hybrid
ใช่ครับ
โอ้ค่ะ แล้วแรงม้าล่ะคะ
แรงม้านะครับ คันนี้ทำได้ถึง 381 แรงม้า ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่
อืม
637 นิวตันเมตรเลยทีเดียว
ค่ะ แล้วมีความพิเศษยังไงคะตัวนี้
ความพิเศษนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นตำนานเป็นรุ่นที่ 5 ของ Jeep Grand Cherokee นะครับ
ค่ะ
เรากลับมาในประเทศไทยอีกครั้งในนามของ Jeep ประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับแล้วมาพร้อมกับ
อืม
Plug-in Hybrid ทำให้รถคันนี้ เต็มประสิทธิภาพของ 4x4 ได้อย่างเต็มระบบเลยครับ
อืม
แล้วก็ตัวช่วงล่างเป็น Air Suspension สามารถยกตัวรถขึ้นลงอัตโนมัติได้เองอีกด้วย
ค่ะ อื
นะครับการลุยน้ำทำได้ถึง
ม
60 เซน อย่างคันนี้ช่วงล่างเนี่ยพร้อมกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีการซีลทุกอย่างป้องกันและมีเหล็กโครงด้านล่างไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นรถที่เหมาะสมกับการลุยมากๆเลยทีเดียว
เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วยที่แบบว่าเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำท่วมอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ส่วนเบาะนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเบาะแบบพรีเมียมจริงๆ จะเป็นเบาะ Palermo Nappa นะครับแปลว่าเป็นเบาะที่มีผิวสัมผัสเหมือนกับผิวหนังมากที่สุด
คืออะไร เหมือนผิวหนังเราเลย
ทำ ถูกต้องมันจะอยู่ในพวกกลุ่มรถ Luxury ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งใส่มาใน Jeep Grand Cherokee คันนี้ด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็จะเป็น
หอม
เบาะสี่ที่ทั้งทุกที่นั่งเนี่ยมันจะเป็นเบาะอุ่นเบาะเย็นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อื
และคู่หน้านะครับจะมีเบาะนวดไว้ให้ด้วย
ม ว้าว
เพื่อความสบายเพิ่มขึ้นอีกด้วย
ก็คือนั่งไปเมื่อยๆไปเที่ยวอย่างงี้เนาะก็นวดกดนวดไปเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อากาศหนาวเราก็กด Heat มีหมด
ใช่ มีถือว่าครบแล้วก็จะมี heat ที่พวงมาลัยอีกด้วย
ค่ะแล้วระบบเครื่องเสียงตัวนี้
ระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ จะมาเป็นเครื่องเสียงของ McIntosh เป็นตัวท็อปของ
ค่ะ
Grand เป็นของอเมริกา
อืม
นะครับ ซึ่งมา 19 ลำโพงด้วยกำลังวัตต์สูงถึง 930 วัตต์
ค่ะ
นะครับ
ไม่ดังก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ดังและรายละเอียดนุ่มทั้งหมดนะครับ
smooth มาก
ถูกและจุดเด่นของ
อืม
Jeep คันนี้ก็คือกระจก รอบคันนะครับ จะเป็นกระจก acoustic glass จะทำให้เสียงเข้าภายในรถน้อยที่สุด
คือ อ๋อ
นะครับถือว่าเป็น best in class รุ่นหนึ่งเลย
ก็คือถ้าใครมีลูกมีครอบครัวพาลูกไปเที่ยวหลับสบายแน่นอนไม่มีงอแง
ใช่ครับ
กันเสียงรบกวนจากภายนอก
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปชมภายใน
ได้ค่ะ
ทางฝั่งของ Toyota นะคะก็มีการเปิดตัวรถกระบะไฟฟ้าด้วยค่ะ รถกระบะน่ารักน่ารักคันนี้นะคะ สนนราคาอยู่ที่ 500,000 นิดๆเองค่ะ ไฮไลท์ของงานวันนี้เปิดตัว BMW XM Label Red ค่ะ ที่เป็นรุ่นพิเศษผลิตออกมาแค่ 500 คันทั่วโลกเท่านั้นค่ะ มีแค่ 4 คันในไทยเท่านั้นนะ เป็น Plug-in Hybrid สมรรถนะสูงด้วยค่ะ เครื่องยนต์เป็นเบนซิน V8 ขับเคลื่อนได้ 748 แรงม้า
แล้วจอยก็ได้เจอกับรถคันนี้นะคะ เป็นรถที่จอยอยากได้มานานมาก แล้วก็มาเจอที่งานนี้ แล้วก็ได้เจอกับเพื่อนสาวด้วยชื่ออะไรคะทำไมน่ารักจัง
เลยค่ะ ชื่อ ชื่ออุ้ยค่ะเป็น Product Expert อยู่ที่ TTC Motor นะคะ
ค่ะ
และคันนี้ก็เป็น G-Wagon G63 นะคะ คันนี้เป็นรถในฝันที่จอยอยากได้มากๆเลยค่ะ ตอนที่อยู่ต่างประเทศ แต่พอเข้าไทยแล้ว ราคาค่อนข้างสูงไปมาก คือคันนี้ตกอยู่ประมาณ 20 ล้านบาทนะคะ เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกภายในคือตอบโจทย์มาก ไม่ต้องพูดถึงเลย มีความทนทานหรูหราคลาสสิก แล้วก็ทันสมัยในคันนี้คันเดียวเลยค่ะ
จะบอกว่าจอยพามาที่นี่ทำไม เพราะว่าพามาดูรถที่จอยชอบมากๆ แล้วก็อยากได้มากๆเลยก็คือรถคันนี้ค่ะ BMW X7 นะ เพราะอะไร เพราะว่าจอยอ่ะเดินทางบ่อยมาก แล้วเวลาขนสัมภาระทีอ่ะมันขนบ้านไปทั้งหลังก็คือคันนี้ตอบโจทย์มาก แล้วทางที่จอยอยู่อ่ะมันค่อนข้างที่จะขรุขระ ซึ่งมองไว้แล้วเลยว่าต้องเป็นคนนี้คนนี้คนนี้เท่านั้นที่แบบว่าเรียกชื่อเรา ก็ขอปิดไปกับรถคันนี้ ลูกสาวลูกรักขอให้ได้เป็นลูกแม่ด้วยเถิดสาธุ <laughs> มันเรียกชื่อหนู เอาคันนี้